แซงเข้ารอบในอันดับหนึ่งครับ ขณะที่สเปนเนี่ยส่วนคู่เยอรมันนี่ไม่แน่ใจว่าจบหรือยังนะครับแต่ว่าเยอรมันนำเยอรมันจะชนะก็น่าจะไม่แซงแล้ว
Fantastic to see both teams qualify for the round of 16. It will be Spain against Morocco, and Japan will play Croatia in the round of 16. We hope you enjoyed tonight. Thank you for your amazing support from Danny
ありがとう。メディアさん、ありがとうございます。
Thailand.
Myself, Chris, and our DJ Chuck Berry.
Congratulations.
It's goodbye.
嬉しいです。
Well done, well done.
Thank you. Thank you.
Thank you. Come on. Come on. สุดยอดครับ จบเกมนะครับวันนี้ที่คาลิฟาสเตเดียมนะครับ ผมพูดคำว่าสุดยอดกับญี่ปุ่นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในเกมนัดแรกกับเยอรมัน วันนี้นัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ต้องใช้คำเดิมครับว่าสุดยอดนะครับ ญี่ปุ่นทำได้ครับ พวกเขาทำเหมือนเกมกับเยอรมันเลยคือครึ่งแรกตามไปก่อน1-0ครึ่งหลังคนเดียว 2 ลูกรวดนะครับกลับมาชนะนะครับ2-1นะครับ ตอนนี้มีผลออกมานะครับว่าญี่ปุ่นอยู่กลุ่มเดียวกับสเปนเยอรมันนั้นผมเชื่อว่าคงจะมีคนน้อยคนนะที่เชื่อว่าญี่ปุ่นจะเข้ารอบได้น็อกเอาท์นะครับ แต่พวกเขาทำได้แถมยังเป็นแชมป์กลุ่มด้วยนะครับ มันเป็นเรื่องที่สุดยอดนะครับ2เท่าเลยนะครับ มันก็แสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ มีสปิริตโชว์ถึงเลือดซามูไรนักสู้นะครับ ไม่เคยยอมแพ้ แล้วการเปลี่ยนตัวของโค้ชพวกเขานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มันได้ผลนะครับสำรองลงมายิงประตูได้นะครับ แล้วก็พอหลังๆเนี่ยสเปนบุกหนักก็ช่วยกันรับแน่นจนรักษาสกอร์นะครับ เก็บ 3 แต้มได้นะครับ มันก็เป็นการบอกอีกครั้งหนึ่งว่าฟุตบอลเนี่ยนะครับต่อให้ชื่อชั้นของทีมมันต่างกันนักเตะมันต่างกัน สุดท้ายแล้วเมื่อสู้กันไปในสนามมันก็คือการสู้กันของนักเตะที่เท่ากันนะครับ11 คนเท่ากันดังนั้นมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะสู้ไหมสู้แค่ไหน และวันนี้ญี่ปุ่นโชว์ให้เห็นแล้วว่าฟุตบอลเนี่ยนะครับขอให้สู้ไปก่อนนะครับคุณมีโอกาสครับ